Good morning ค่ะ วันนี้เราจะไปที่ฝั่งใต้ของเกาะกันนะคะ จะไปเช็ค beach ดูเห็นว่าสวย วันนี้ส้ม jet lag มาก ส้มตื่นตั้งแต่ตี 3:30เพราะว่าที่เนี่ยมัน 3 ชั่วโมง behind จากฝั่ง West Coast เอ ready แล้ว มีบอร์ดไปด้วยค่ะ ถนนเมื่อกี้คือสวยมาก ต้นไม้คือสูงเป็นแบบซุ้มประตูอะจากที่เราสังเกตเห็นก็คือคลื่นลมของที่ฝั่งใต้เนี่ยจะสงบกว่า จะมีคนมาเล่นเซิร์ฟ มีบอร์ดอะไรเงี้ย นักท่องเที่ยวเยอะกว่าฝั่งตะวันออกที่เราอยู่ คนเล่นน้ำเยอะมาก แล้วก็มีคนเนี่ยมา snorkel ตอนแรกว่าจะลงน้ำนะ แต่ว่าคนเยอะมาก
มาก
What you say?
สวยมาก
แต่น้ำใสมากเลยนะทุกคน ตรงนี้เหมือนเป็นจุดแบบพักรถพักผ่อนอะไรเงี้ย มีที่ให้นั่ง มันร่มรื่นนะ มีต้นไทร มีร้านอาหาร มีคาเฟ่ แล้วก็มี shop ต่างๆอะไรเงี้ย ก็ถ้าแวะมาแถวนี้ก็เอามานั่งได้ Kauai Juice Company. I got a color. Wow, that's good. It says strawberry, pomegranate, pineapple, raspberry, blueberry, cherry. $8 ขวดนี้ 240 บาทค่ะ <laughs> Che has decided to get Mexican this lunch. I want to get shrimp or fish taco.
Okay, we can check in and let them know.
Get some seafood
It's called the crab.
from island. <laughs>
What are you eating?
Wow, I got a lot of shrimp.
Look where we eat.
And look at
See,
where we eat.
so this is the largest coffee plantation.
Here.
ตรงนี้คือสวนกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศค่ะ ส้มชอบสโลแกนเขามาก เขาบอกว่ากาแฟเขาไม่เหมือนต้นกาแฟที่ไหนนะ เพราะว่าปลูกจากดินภูเขาไฟ สัมผัสด้วยฝนจากภูเขาอันอุดมสมบูรณ์ อบอุ่นด้วยแดดแห่งแปซิฟิก และเย็นสบายด้วยลมแห่งฮาวายค่ะ พื้นที่กว้างขวางมาก มีต้นกาแฟประมาณ 4 ล้านต้นได้ สวนใหญ่ขนาดประมาณ 12.5 ตารางกิโลเมตร ลมลื่น ลมโกรก บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ ควรแวะมาชมที่นี่เลยแหละ ข้างในเขาก็จะมีร้านกาแฟ มีจุดให้ชิมกาแฟสายพันธุ์ต่างๆ และถ้าชอบเนี่ยก็สามารถซื้อเมล็ดกาแฟ หรือว่าของที่ระลึกกลับได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ส้มก็อยู่ที่ Kauai Coffee Company นะคะ เป็น company ที่ผลิต coffee ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเลย อันนี้เราก็มา taste coffee กัน นี่ส้มก็สั่งเป็นลาเต้ รสชาติดีเป็นกาแฟที่ปลูกที่ฮาวาย อันนี้คือที่ส้มสั่ง นี่ ดูบริเวณรอบๆ Healthy Coffee นะ ทะเลอยู่ข้างหลังนู่นสีฟ้าๆกำลัง hike นะคะ เราจะมาออกกำลังกายกันเล็กๆ ตอนนี้ส้มอยู่ที่ beach ที่เรียกว่า Shipwreck Beach อันนี้คือ hike ที่เรากำลังเดินขึ้นไป
Wow. If it wasn't windy, this would be good drone.
เอ้ยเจ๋งดีมันเป็นแบบหน้าผาแล้วสามารถมองลงไปที่แบบ bay ได้ ลมดีมาก จริงๆ บินโดรนได้นะบริเวณนี้แต่ว่าลมมันแรง ตอนเนี้ยถ้าลมแรงอ่ะไม่กล้าบินโดรนเลยเพราะว่าเคยทำโดรนตกมาแล้วนะคะเพราะลม Don't want to think when it raining gonna be so muddy. เรามากันอีก trail นะคะ จะลงไปดูถ้ำเห็นว่ามันมีถ้ำข้างล่าง วันนี้คือ full day กิจกรรมเยอะมาก เดินป่า ไปหาด คือทั้งหมดเนี้ยอยู่ที่ฝั่งใต้ของเกาะหมดเลย Foot trail, horse trail เดินด้วยขาหรือมากับม้าก็ได้นะจ๊ะ So that means in the past it's like in the picture used to have water.
Wow, read that.
And now what happened? No water, but the cave still. นี่คือทางเข้าเหรอคะ คือเขาติดป้ายว่าถ้าจะเข้าไปในถ้ำต้องใส่หน้ากาก แล้วเราไม่รู้จะเอาหน้ากากไว้บนรถ ยังไง <laughs> เชก็เลยเอาเสื้อปิดที่จมูก แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเขาลองเข้าไปดูก่อนเฮ้ย จริงๆเรามีไอเดียเว้ย เราก็เอาอีกกระเป๋าเนี้ยทำเป็น face mask ได้นี่หว่า อ่ะ น่าจะ work แหละไปอย่างนี้แล้วกัน I can use my bag. นี่คือถ้ำหินปูนที่ใหญ่ที่สุดในฮาวายค่ะ แถมยังเป็นแหล่งโบราณคดีและแหล่งฟอสซิลที่สมบูรณ์ที่สุดของเกาะอีกด้วย ปัจจุบันถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตนะคะ เพราะเขาไม่ได้แค่อนุรักษ์สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตไว้เท่านั้น แต่เขายังพยายามทำการฟื้นฟูแหล่งธรรมชาติให้เหมือนแต่ก่อน เพื่อเรียกคืนพืชและสัตว์สายพันธุ์พื้นเมืองกลับมา ซึ่งสามารถเข้าชมได้ฟรีค่ะ ข้างล่างลงมานี่สวยมาก มันแบบเขียวขจี แล้วดูผนังถ้ำเลยจริงๆ เดิมทีตรงนี้ก็มีเพดานถ้ำคลุมปกตินะ แต่เมื่อ 7,000 ปีก่อนเพดานมันถล่มลงมา ทำให้จุดนี้กลายเป็นแอ่งน้ำลึก เป็นแหล่งธรรมชาติที่สมบูรณ์มากๆ แต่ดันมาโดนสึนามิยักษ์ถล่มใส่เมื่อ 500 ปีที่แล้ว ทำให้สูญเสียสายพันธุ์พื้นเมืองไปเยอะเลย ซึ่งปัจจุบันไม่ใช่แอ่งน้ำแล้วค่ะ น้ำมันหายไปตั้งแต่ 100-200 ปีที่แล้ว อันนี้คือทางเข้าถ้ำนะ จะเห็นว่ามันเล็กมาก แทบคลานอะเห็นป้ายบอกว่าเดินมาอีกหน่อยจะเจอเต่าก็เลยเดินมาต่อนะจ๊ะ เขามีขี่ม้ากันอยู่ตรงนั้น
Where's the turtle? Oh, there it is.
Where?
Right there.
Wow, he's sleeping. He closed his eye. Hello. น้องเต่า อยู่แอบอยู่ตรงนี้เอง ตรงนี้คือน้ำทะเลกระแทกหินขึ้นมาใช่ไหมคือเรา feel ได้ถึงละอองน้ำเต็มหน้าเลย